สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้ารถทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบครับ Toyota Camry 2.0 Auto LPG ปี 2012 นะครับ สภาพสวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ 340,000 บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็ 7-8,000 นะครับ รถอยู่ที่ถนนบางแคนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ สนใจไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพเช็ครถด้วยตัวของท่านเองนะครับ เบื้องต้นเช็คมาแล้วให้คร่าวๆนะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ขายตัดนะครับ ใครสนใจเอาไปใช้งาน โทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับ สีเงาฉ่ำใช้งานได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหา Toyota Camry นะครับ ลองมาชมและมาส่องคันนี้ดูนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เอามาให้ชมนะครับ ชี้เป้าไว้ก่อนครับ ภายในตกแต่งลายไม้นะครับ Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ พวงมาลัย Multifunction สภาพสวยๆครับ ลายไม้งามๆเลยครับ ภายในก็สวยครับ สมบูรณ์ พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับสำหรับคันนี้เขาขายตัดมานะครับ เป็นรถเต็นท์เทิร์นมาครับ ก็ขายไปแบบนี้เลยนะครับ ใครชอบหรือสนใจท่านไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับน็อตไม่ถอดนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพจะทำให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ภายในกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ 2.0G เอาไปใช้งานกันนะครับ มีแอร์หลัง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Central Lock Airbag นะครับ ภายในก็สวยกว้างขวางนั่งสบายครับ เอามาฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ชอบไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ เครื่องยนต์นี่นะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีชนหนักนะครับ นี่ปรับประมาณนี้ก่อนนะครับ ลองเช็คลองตรวจสอบดูได้ครับ ฝากระโปรงก็ไม่ได้ถอดนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับ ชอบและถูกใจหรือเปล่านะครับ ที่เหลือก็ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เขาขายตัดนะครับ รถใช้งานได้ปกติถูกต้องกฎหมายนะครับ นี่นะครับ ลองไปดูรถตรวจสอบดูได้ครับ ว่าราคาประมาณนี้ท่านชอบและถูกใจหรือไม่นะครับ มีอะไรต้องเก็บทำเพิ่มหรือเปล่านะครับ แต่เบื้องต้นเขาก็แจ้งแล้วนะครับว่าใช้งานได้ปกติทุกจุดครับ ใช้งานได้เลยครับ ใกล้ไกลสะดวกสบาย ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ ถังโดนัทนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มหรือไม่คุ้มขึ้นอยู่กับความชอบสำหรับรุ่นนี้นะครับ Toyota เครื่องตัวนี้อึดทนมากๆนะครับ Camry ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกได้นะครับ รถสนามบินรถแท็กซี่ก็ใช้เยอะครับ ตระกูล Camry นี่ก็ใช้กันเยอะนะครับ ก็อึดทนดูแลกันตามอาการอายุงานนะครับสำหรับผมเคยขับอยู่ก็ประมาณปีกับ2ปีก็ อึดทนดีนะครับ ใช้แก๊สก็วิ่งได้ทุกวันนะครับ 300-400 โล ถือว่าอึดทนครับ มันขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นขับหรูใช้รถบ่อยนี่แหละครับ คันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ ในราคา 340,000 ท่านได้รถ Camry ไปใช้งานนะครับ ก็ลองเช็คนะครับ พอจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็ค ก็จะทำให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผมนะครับทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอนะครับ หน้าที่การตัดสินใจสมาชิกตัดสินใจไปตรวจสอบไปทดลองขับนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าชี้เป้าชี้พิกัดนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปเช็ครถได้เลย ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ คันนี้พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ แจ้งมาแบบนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ